ช่วงฝนตกนะครับ 24 พฤษภาคม 64 นะครับ ฝนตกก็เลย ความชุ่มชื้นก็จะมาแล้วก็จะมี น้ำจากไอ้คลองชลประทานนะครับ ไหลเข้ามาในสวน นี่ครับ ไหลยาวมานี่ครับ ส่วนนี้ผมก็ เลี้ยงปลาดุกครับ ปิ๊กอุย ผมปรับสภาพน้ำอยู่ประมาณ 2 เดือนนะครับ นะฮะ เหมาะนะครับ รองพื้นก็คือหว่านปุ๋ยครับ ปุ๋ย15ปุ๋ยยูเรียนะครับ มันมีตะไคร่น้ำขึ้นมานะครับ ประมาณ พอดี ช่วงนั้น ปลาขาดตลาดนะครับ ไม่ค่อยมี ก็เลยมาลงช่วง นี้พอดีเลยครับ มันก็จะมีปลาที่เสีย ที่ตายอยู่นะครับ เดี๋ยวดูก่อนว่าตายกี่ตัวละตาย1ตัวครับ นี่ขนาดปรับน้ำนะครับ ขนาดผมปรับน้ำนะครับยังตายเลยครับ นี่ฮะ ตายแล้ว1ตัวนะครับ ปริมาณการตายของปลานี่มันมีอยู่แล้วนะครับ ตายไปแล้ว1ครับ1ตัว เราต้องมาดูอีกครับ แล้วก็เช็คจำนวนนะครับเพราะว่าเราปล่อย500ตัว500ตัว เดี๋ยวผมเช็คก่อนว่ามีตายไหม นี่ก็ตายนะครับเนี่ยตาย น่าจะเป็นอากาศร้อนหรือเปล่าไม่ทราบครับ นี่ก็ตาย สภาพน้ำโอเคนะครับ ได้นะครับได้ เป็น2ครับ เดี๋ยวอยู่500เดี๋ยวอยู่400กว่า498ตัวนะครับ <laughs> ไม่เป็นไรครับตายก็ตามธรรมหลักธรรมชาตินะครับต้องมีการตายเกิดขึ้น ปกตินะครับนะฮะ นกก็เยอะครับธรรมชาติ เย็นสบายครับตรงนี้บรรยากาศนะครับที่ สวนคุณตานาคุณยายนะครับ เรามีบ่อแต่ผมไม่ลงนะครับผมมาลงตรงนี้ ที่ทำไว้เนี่ยก็คือ ประมาณเดือนหน้าเลยนะครับ ลงนาลงสวนนี่ครับลงไร่เนี่ย เราก็สามารถที่จะ จับมาทำอาหารนะครับ ให้กับคนงานที่มาช่วยดำนาครับ ไม่รู้ว่าจะทันไหมถ้าไม่ทันก็บ่อใหญ่นู่นนะครับสระน้ำนู่นครับ อันนี้คือ ครับผม บ่อพลาสติกใส่โครงครับ <laughs> โครงพลาสติก สั่งสำเร็จรูปครับ คงจะรอดนะครับ ดูนะ พรุ่งนี้จะนำผักตบชวานะมาลงครับ จอกนี่ผมลง พวกจอกพวกนี้เนี่ยมันจะ2 เดือนนะครับเนี่ย พอดี <laughs> เขาอยู่กลางแดดครับ เรายังไม่เอาสแลนดำลงมานะครับ มันก็เลยเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าอยู่สแลนดำเนี่ยมันจะออกเขียวนี่เริ่มเขียวแล้วนะครับ เริ่มเขียวแล้ว ปลาก็มาแล้วครับ วันแรกของการให้อาหารนะครับ ผมปล่อยวันแรกผมไม่ได้ให้อาหารปลานะครับ คือปลาต้องมีความอดทนสูงครับ พอดีผมเลี้ยงปลาเนี่ยต้อง ถ้าไม่อดทนสูงก็ตายครับ <laughs> ต้องมีความอดทนด้วยครับ นี่หลักธรรมชาตินะครับ ผมก็เรียนแบบธรรมชาติครับ ให้มันเหมาะสมที่สุด นะ เหมาะสมที่สุด น้ำตัวนี้ผมจะไม่มีการ ปล่อยออกนะครับ ผมจะกักน้ำไว้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วเราก็ปรับปรุงน้ำเอา เสร็จแล้วก็ EM นะครับ ผมเอา EM ลงไว้แล้วนะครับ EM นี่ผมใส่ปรับสภาพน้ำเรียบร้อย ปูนขาวนี่ผมก็โรยเรียบร้อยแล้ว ดังนั้นไม่ต้องห่วงนะครับ ตรงนี้ผมทำ ครบสูตรนะครับ นะฮะปลาเลี้ยงมาหลายรุ่นแล้วครับ ผม ทำมาหลายรุ่นแล้วครับ เสร็จแล้ว